โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์มีทั้งบอลลีกแล้วก็บอลถ้วยนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนซูเปอร์ลีกของตุรกีครับเฟเนบาเช่ทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับคอนยาสปอร์อันดับสิบหกเฟเนบาเช่สี่สิบเจ็ดแต้มจากการชนะสิบห้าเสมอสองแพ้แค่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดบุกถล่มอิสตันบูลสปอร์มา ห้าหนึ่ง ครับแนวรุกนำโดยเซบาสเตียนซีมานสกี้เจงกิสอุนแดนัดที่แล้วยิงคนเดียวสี่ลูกนะครับมีดูซานทาดิตกองหน้าก็เป็นเอดินเชโก้ครับในขณะที่คอนยาสปอร์สิบแปดแต้มเกมล่าจากการชนะสี่เสมอหกแพ้แปดนะครับเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้กาลาตาสรายมาเละศูนย์ต่อสามนะครับมีมาเซโลโมเรโนลูก้าพริปแล้วก็เนลสันโอลิเวล่ายืนกองหน้าครับฤดูกาลที่แล้วเฟเนก็เปิดบ้านถล่ม สี่ศูนย์ นะครับแน่นอนก่อนเกมเฟเนบาเช่เป็นต่อเยอะมากเฟเนเนี่ยลุ้นแชมป์กับกาลาตาสรายครับส่วนคอนยาสปอร์อยู่ห่างโซนตกชั้นอันดับเดียวดูแล้วยังไงก็ไม่รอดครับฟอร์มชั่วโมงนี้เฟเนบาเช่สุดยอดจริงๆนะครับการันตีสองประตูและอาจจะมากกว่านั้นเชียร์เฟเนบาเช่ครับ คู่ต่อมาเวลาเที่ยงคืนเช่นเดียวกันนะครับไปที่โคปาอิตาเลียในรอบแปดทีมเล่นนัดเดียวรู้ผลนะครับลาซิโออันดับเจ็ดจากเกาโชจะเจอกับโรม่าอันดับแปดจากเกาโชนะครับเป็นดาร์บี้แมตช์กรุงโรมลาซิโอเนี่ยเพิ่งจะบุกชนะอูเดเนเซ่มา สองหนึ่ง ในเกมลีกนะครับดูแล้วจัดเต็มแน่ครับมาเตโอเกนดูซี่มาเตียซักคานยี่กุสตาฟอิชิกเซนนะครับกองหน้าก็เป็นวาลองแตงคอสตาเลนอสครับในขณะที่โรม่าของมูรินโญ่ล่าสุดเปิดบ้านเสมออตาลันต้ามา หนึ่งหนึ่ง ในลีกก็บรันคริสตันเดลอเรนโซเปรเยกินี่นะครับคู่หน้าก็น่าจะจัดเต็มนะครับปาโลดีบาล่ากับโรเมลูลูกากูครับเกมแรกเสมอกันมาฤดูกาลนี้เจอมาแล้วหนึ่งนัดในเกาโชจบ ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านลาซิโอครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงเสมอไหนเสมอกันพี่เจยังชอบที่ลาซิโอมากกว่ายังไงก็ดูมีความนิ่งมากกว่านะครับเกมแบบนี้ลาซิโอปิดประตูแพ้ในเก้าสิบนาทีไม่เสมอก็ชนะเลยครับปิดท้ายที่เวลาตีสามอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูเอซีมิลานจะเปิดบ้านเจอกับอตาลันตามิลานเนี่ยอยู่อันดับสามในลีกล่าสุดบุกชนะเอมโปลีมาสามต่อศูนย์เลยนะครับปิโอลี่น่าจะจัดเต็มต่อเนื่องนะครับรูเบนลอฟตัสชีคริสเตียนพูริสิตลาเฟลเลอาโอลิวิเยชิรูครับในขณะที่อตาลันตาล่าสุดอยู่อันดับหกในลีกเกมล่าสุดบุกเสมอโรม่า หนึ่งหนึ่ง นะครับแดนกลางก็มาเช่นเดรูนเทิร์นคูปไมเนอร์แนวรุกก็โรมันยาเลมชุกกับชาเดเคเตเลเร่นะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้วหนึ่งนัดในลีกปรากฏว่าอตาลันตาเปิดบ้านชนะ สามสอง ก่อนเกมเขามองเอซีมิลานเป็นต่อเล็กน้อยคือจะว่าไปเนี่ยฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับมิลานชนะห้าจากหกนัดหลังสุดทุกรายการส่วนอตาลันตาเจ็ดนัดหลังสุดทุกรายการแพ้แค่เกมเดียวครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสยื้อครับวัดจะอตาลันตาซื้อสองมุมจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในเก้าสิบนาทีครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกชอบเฟเนบาเช่ลาซิโอและอตาลันตาครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ